สวัสดีครับ ผมมีเหรียญหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองสวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เหรียญกรมโภคทรัพย์ปี 2531 เนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ จะเป็นเหรียญกลมใหญ่นะครับ เหรียญโภคทรัพย์มหาสมบัติหลวงพ่อแพสิงห์บุรี มั่งมีสีสุขลาภผลพูนทวีนะครับ แล้วก็ขวัญถุงนะครับ 999 999 นะครับ เผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับ สวยงามนะครับ เหรียญนี้เดี๋ยวส่องให้เพื่อนๆชมพิจารณานะครับ แท้ทันหลวงพ่อนะครับ ลักษณะพิมพ์ด้านหน้าก็เป็นพิมพ์หลวงพ่อแพ หน้าตรงนะครับ หน้าตรงครึ่งองค์ ได้เดิมได้สวยนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยเห็นไหม เป็นระเบียบคมชัดเลยนะครับ แต่งสวยงามนะครับ รายละเอียดตัวอักขระยันต์นะครับ นี่เดิมๆนะครับ สวยๆ องค์นี้นะครับ ใครสนใจนะ องค์นี้แบ่ง 200 บาทรวมส่งพอนะครับ เหรียญโภคทรัพย์มหาสมบัตินะครับ เป็นเหรียญขวัญถุงที่น่าเก็บนะ ทันหลวงพ่อด้วยนะครับ พุทธศิลป์สวยงามด้วยนะครับ เราดู 999 999 นะครับ เลขมงคล นี่ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมนะครับ เหรียญโภคทรัพย์ขวัญถุงหลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง